อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและกับผู้ติดตามของผมสุขูสุคนครับ อ่าคลิปนี้นะครับ ผมสิพามา อ่าเบิ่งการดูแลเลื่อย เลื่อยจะเข้หรือเลื่อยสองเกอ นะครับ โบราณครับน่าหลังจากที่เฮาขัดแล้วนะครับเฮาสิดูแลจังใด เอาไว้ให้ เยาวชนรุ่นหลังลูกหลานเฮาได้เบิ่งนี่ครับ อันนี้เลื่อย อ่าซอยนี่ครับนี่เลื่อยซอยคันธนู นะครับสองเกิดคือกัน นี่ครับซอยไม้ซอยเครื่องเลื่อน อ่าแปรรูปนี่แหละก็ใส่ตัวนี้แหละครับ นะต่อมาตัดโคนต้นไม้ใหญ่ ก็ใส่เลื่อยสองเกอ นี่ซุ้มนี่ครับสำหรับตัดโคนต้นไม้ใหญ่ผมมีมานำกัน ผมได้มีได้มาสองสอง สองปืนครับสองขั้นนะครับ นี่ครับ อาการดูแลก็คือ นอกจากสีเฮาสี อาคาดเอาสนิมออกแล้วนะครับ ต่อมาเฮาก็ต้องชโลม ชโลมด้วย น้ำมันเครื่องเก่านะครับนะ อ่าถ้าป้องกันสนิมบ่ให้ขึ้นขึ้นสนิมอีกครับ นี่ครับผมเตรียมมาแล้วนี่ครับนี่ นะครับ เบิ้งสนิม กัดก่อนครับเบิ้งดู เนื้อเล็กนี่เขาบักเลิกเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับเฮาก็ท่าครับบัดนี้ ท่า ท่าให้ทั่วเบิดทุกทางเลยครับ อ่าเพราะว่า เฮาก็สิบ่ได้ใส่อีกดอกครับ แต่ว่ามันก็สิ อ่าเพราะว่ามีเครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อยไฟฟ้า เลื่อยวงเดือนมาแทนที่แล้วครับ นะเฮาก็สิเก็บไว้ นะครับเก็บไว้ นี่ครับเบิ้งสนิมกินครับพูดนะ นะครับ ท่าไว้ ให้ทั่วไว้ หลายบ้านบ่มีแล้วครับนะ บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ เบิดแล้วขายเป็นเศษเหล็กเบิดแล้วครับ อ่าผู้ใดมีก็ อ่า จงไว้เด้อครับเด้อ นะครับ จงไว้ อย่าขาย มันขายไปได้ มันก็บ่ได้กี่บาทหรอกครับนะ ครับ นะครับป้องกัน ใจมันเกิดสนิมอีกรักษาไว้ครับ ส่วนมากคนที่พอที่จำได้ก็ต้องอายุเท่าไรล่ะ สามสิบปีขึ้นละครับอย่างขี้ไล่นะครับ ก็สิเห็น ผู้ปกครองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นยังใส่อยู่ นอกนั้นมา มันก็ เลื่อยเครื่องเลื่อยยนต์เลื่อยโซ่ก็มา มาแทนที่ครับพี่น้องครับ นะ นี่ครับ โดยเฉพาะเลื่อยนี่ครับเลื่อยซ้อยนี่ อ่า เลื่อยสองเกลอซ้อยหรือเลื่อยสองเกลอคันธนูนี่ครับนี่ แทบสิหาเบิ่งยากหรอกครับ พี่น้องครับ อ่า ไม้แป้นแอมไม้เครื่องเลื่อน ก็ใส่ตัวนี้แหละครับ นี่ เอา อย่าขายเด้อครับ เด้อ ให้รักษาไว้ครับ นะ รักษาไว้ท่านน้ำมันไว้ นะครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ การรักษาปืนเลื่อยเก่าโบราณอายุบ่ต่ำแต่เจ็ดสิบปี ให้คงทนให้เยาวชนลูกหลานเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ